สวัสดีค่ะออนชดาชัยศาสตร์มิสแกรนด์เชียงใหม่ นี่ค่ะ
อู้กำเมืองได้ไหม
อูได้กะเจ้า
ละมุนเนาะล่าสุดไปนี่อะไรนะ
พูดได้เหรอ
เรื่องจริงไหมที่เขามีเข็นวีลแชร์
ขามันอ่อนแรงตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่านางงามมันคืออะไรแต่เราแค่รู้สึกว่าเราอยากจะแบบเป็นตัวแทนหมู่บ้านต้องขอบคุณเวทีด้วยที่ทำให้เราได้มารู้จักกันตอนนั้นเป็นเด็กไม่เคยใส่ชุดว่ายน้ำทูพีซรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปลงประกวดนางงามดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ใส่ชุดว่ายน้ำแต่ต้องบอกว่าตอนที่ไปสมัครอะไม่ได้บอกคุณแม่ที่เก็บตัวมันต้องเก็บตัวใช่ไหมแม่ก็ถามว่าไปไหนอ๋อพอดีไปเก็บตัวนางงามแม่ก็งงเลยวันนั้น
แล้ว อ่าใช่ใช่ ไปเอ้า
ไม่ได้หรอก
ในใจกูแน่
กูแน่
คำเตือน รายการนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เพื่อความสนุกและอรรถรสในการรับชม คุณผู้ชมได้โปรดรักและเอ็นดูพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการเซ
ขอต้อนรับเข้าสู่ เซฟศาสตร์เอาแยกกันพูดว่า วันนี้แขกรับเชิ
แทบแทแดแดบแทบข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่
ญ เป็นสาวเจียงใหม่ ฉันเป็นผู้ช่วยพยาบาลช่วยหมอตัดสายสะดือน้องในวันนั้น
เออ
ค่ะจริงมาก
ชื่อเสียงเรียงนาม
ค่ะ สวัสดีค่ะออนชดาชัยศาสตร์มิสแกรนด์เชียงใหม่ นี่ต้องมีแบบตำแหน่งหรือเปล่ามารายการนี้มีแต่คนสวยๆไง
เห็นไอจีมาแบบแบงคอกตลอดต้องถามก่อนว่าเป็นสาวเชียงใหม่ตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่าหรือว่าแอบแอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นสาวเชียงใหม่ตั้งแต่เกิดค่ะเป็นสาวเชียงใหม่ของแท้ค่ะ
อู้กำเมืองได้ไหม
อูได้กะเจ้า
ละมุนเนาะ
ชอบไปเชียงใหม่เพราะว่าอากาศขาวมาก
มีหมอกอะไรอย่างนี้
อ่าใช่
แนะนำที่เที่ยวเชียงใหม่หน่อย
เชียงใหม่เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเป็นเมืองที่เน้นการท่องเที่ยวมากๆเลยค่ะแล้วก็จะคิดว่าแบบที่เชียงใหม่อาจจะมีแต่แบบดอยมีแต่ธรรมชาติหรือเปล่าไม่ได้มีแบบในเมืองอะไรเงี้ยไม่มีที่เที่ยวหรือเปล่าต้องบอกว่ามีค่ะขนาดเราเป็นคนเชียงใหม่เองเนี่ยเรายังต้องแอบตามจากนักท่องเที่ยวเลยเพราะมันเยอะมากทุกคนงงว่าแบบเอ๊ะฉันมานิมมานครั้งที่แล้วเดือนที่แล้วฉันมาร้านนี้ซอยนี้ทำไมครั้งนี้ไม่มี
อ่าใช่ ใช่ อ่า
เอาเจ๊ง
อ่า
ไม่ใช่เจ๊งเขาเรียกว่าเปลี่ยนกันขาย
เจ๊งซึ้ง
อ่าเปลี่ยนหมุนเวียน
เหมือนกันถูกต้อง
ฉันชอบนะไปเชียงใหม่ค่าครองชีพถูก
ค่ะถูก
ของกินอร่อยแล้วก็เหมือน่แบบบรรยากาศดีเนาะล่าสุดไปนี่อะไรนะ
ใช
พูดได้เหรอ
ได้สิ
Warm Up เหรอ
เออ
Warm Up
เรื่องจริงไหมที่เขามีเข็นวีลแชร์
ที่แข่งวีลแชร์เนี่ยคือที่ท่าช้าง
คืออะไรวะ
อ๋อเหรอเขาไปเที่ยวกันจนเข็นวีลแชร์ไง
คืออะไรวะ
คือแบบว่าขามันอ่อนแรงอะไรอย่างเงี้ยเดินไม่ได้
เธอ ขากลับอะเขามีวีลแชร์มารับถึงโต๊ะเออ
จริงจริงจริงเทลอะไรที่มันหวานหวานไงคือเราก็กินไปอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเมาตอนไหน
ค่ะ อ่า
รู้สึกว่าเชียงใหม่เขาปิดเร็วนะ
ก็ปิดเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เขากินกันตั้งแต่6
เที่ยงคืนปิดแล้วอะ
โมงเย็นนะคะ
แต่กินโหดมาก
ใช่ แต่เชียงใหม่เขาเที่ยวกันเร็วมาก
เธอฉันเห็นคนไปจองโต๊ะท่าช้าง7 โมงเช้า
ใช่ เที่ยวกันไวเนาะเรียนที่เชียงใหม่ด้วยเลยใช่ไหมเรียนคณะอะไรมา
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรียนนิเทศค่ะยังเรียนอยู่ค่ะปีหน้าจบ
อ๋อยัง
พออยู่เชียงใหม่แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาประกวด
อืม
บุคลิกน้องเป็นคนแมนๆเนาะจะไม่ใช่แบบสาวหวานเชียงใหม่อะ
อ่า
เราก็เลือกประกวดมิสแกรนด์เชียงใหม่เพราะว่าตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่านางงามมันคืออะไรแต่เราแค่รู้สึกว่าเราอยากจะแบบเป็นตัวแทนหมู่บ้านจังหวัดเชียงใหม่ก็ต้องเราสิเพราะเราเป็นคนเชียงใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็ไปลงเราเป็นเด็กอ่ะแล้วพอเรามาอยู่กับพวกพี่ๆมิสแกรนด์ในกองเนี่ยเราก็ยังเหมือนจะยังตามไม่ค่อยทันมาก
อ่า อ่า น่ารัก เออเออเออ
ตอนนั้นเด็กมากนะอายุเท่าไหร่นะคะประกวด
19ค่ะตอนนั้น
ซึ่งฉันตอนนั้น26 27
คือถือว่าเด็กมากเลยนะประกวด
ต้องขอบคุณเวทีด้วยที่ทำให้เราได้มารู้จักกัน
แล้วแรกเริ่มมาประกวดยังไง
ตอนแรกเนี่ยหนูเรียนอินเตอร์เรียนการบินจะย้ายสาขาคราวนี้รู้สึกว่าแบบอยู่บ้านเฉยๆเดี๋ยวแม่ด่าอันนี้มันเปิดรับสมัครพอดีตอนนั้นเป็นเด็กไม่เคยใส่ชุดว่ายน้ำ two-piece รู้สึกว่าเฮ้ยเราไปลงประกวดนางงามดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ใส่ชุดว่ายน้ำ
อุ๊ยคิดเหมือนฉัน
เนี่ยแม่คือไม่ได้อยากใส่เลยได้ไปใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ได้ไปกินข้าวฟรีไปนอนโรงแรมอะไรแบบเนี้ยเรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริง
เน้นกินข้าวกอง
อย่างเขาให้ paint ร่มเนี่ยเขาก็จะแบบแค่ act ท่าถ่ายไม่ค่ะเราก็นั่งวาดเลย
จริงจังเวอร์วิ่งมาราธอน
ว่าแบบวิ่งมา จริงจังเป็นเอาตายไม่ไหวอ่ะวิ่งเหนื่อย
ก็คือ เห็ด
เหนื่อยทำงานเอาสนุกอ่ะก็ใครสนใจก็จ้างได้เนาะตาม
เออ
IG น้องตรงนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะอุ้ย ขอบคุณมากค่ะเสียงอ่อนเสียงหวานเราชอบทำกิจกรรมแล้วก็จะมีแบบรูปประกวดดาวเดือนเชียร์ลีดเดอร์อะไรเงี้ยค่ะแบบแนบไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ต้องบอกว่าตอนที่ไปสมัครอ่ะไม่ได้บอกคุณแม่ที่เก็บตัวมันต้องเก็บตัวใช่ไหมแม่ก็ถามว่าไปไหนอ๋อพอดีจะไปนอนโรงแรมเนี่ยแหละไปเที่ยวกับเพื่อนหรอแม่ก็เป็นห่วงเลยบอกไปว่าอ๋อพอดีไปเก็บตัวนางงามแม่ก็งงเลยวันนั้น
อ่าฮะ อ่าใช่ใช่ ไปเอ้า
อันนี้เป็นเรื่องที่แบบอยากเล่าให้ฟังมากแล้วก็ซึ้งใจมากๆเพราะว่าเราอ่ะเหมือนเดินไปสมัครเองแล้วเราก็ไม่ได้บอกใครแล้วเหมือนพวกพี่เขาก็แบบยินดีที่จะช่วยไม่มีใครแบบว่าพูดเรื่องเงินหรือว่าอะไรอย่างนี้กับเราเลยอ่ะ
นับถือนะใจพี่เลี้ยงพี่ป้า
ใช่ประกวดนางงามอ่ะมันก็เหนื่อยอยู่แล้วแล้วถ้าเรายิ่งไม่มีคน support อีกอ่ะมันก็คือแบบคูณ2คูณ3ไปเลย
วินาทีที่เขาประกาศว่าแบบเราได้มงอะตอนนั้นคิดยังไงมือสองคนอะเฮ้ย
ไม่ได้กูแหละกูได้แหละกูได้แน่
เฮ้ยไม่ได้ เธอได้แน่เลยฉันไม่ได้หรอกกูแน่
ในใจกูแน่
เอาจริงๆความรู้สึกจริงๆตอนได้ก็คือแบบทำไงดีวะเราพร้อมในระดับที่มาประกวดของจังหวัดแต่เราไม่ได้พร้อมในระดับของประเทศ
แล้วเวลาอยู่ในกองเขาไม่เรียกชื่อนะ
เลือกเป็นจังหวัด
นครราชสีมาแกงใหม่ อะไรแบบเนี้ย่
ใช
มันก็เป็นความรู้สึกที่กลัวแต่ว่าก็ภูมิใจมากๆเลยนะแบบคือดีใจมากที่ได้เป็นแบบของจังหวัดตัวเองแต่นี่ไม่เคยอวดนะว่าแบบว่าฉันเป็นอะไรเงี้ยเพราะเราก็แบบแต่เพื่อนอะเพื่อนหนูเป็นมิสแกรนด์นะแล้วคือเข้าใจ
เชิดประเชิด แก
feel ป้าเราอะไม่ได้แต่งหน้าเต็มเหมือนประกวดทุกวันเราอะแต่งหน้าบ่อยแล้วทีเนี้ยเราก็จะแบบเป็นสิวไงถ้าเราไม่ได้ไปงานหรือไม่ได้ไปอะไรอะเราจะพยายามไม่แต่งหน้าแล้วก็ต้องเจอแดด
จริง มลภาวะต่างๆ
สิวบุกปกติก็จะต้องแบบหายาทานหรือว่าไปคลินิกฉีดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฉีดเลยให้มันจบๆไปเนาะอย่างวันนี้เราก็จะให้น้องยายไหมฉีดเป็นตัว
ค่ะ
Fusion Acne นะคะตัวนี้
ใช่
ค่ะ
ก็จะช่วยในเรื่องของยับยั้งสิวอักเสบสิวผดต่างๆทำให้พวกหัวสิวรอยสิวต่างๆเนี่ยมันจางลง
ก็เหมือนสร้างรากฐานผิวให้มันแข็งแรงขึ้น
พอเราเริ่มตกตะกอนความคิดแบบกลับมารักตัวเองมากขึ้นเราก็เลยไปประกวดนางสาวไทย
แล้วมี plan จะไปประกวดอีกไหมหรือว่าเรียนจบก่อนหรือว่าอะไรยังไงคะ
น่าจะรอเรียนจบก่อนน่าจะทำทุกอย่างให้พร้อมทั้งแบบว่า body beauty brain คือเราแค่รู้สึกว่านางงามอะถ้าเราไม่พร้อมจริงๆอะมันเหนื่อยแต่ทำตัวเองให้พร้อมด้วยตัวเราอะต้องพร้อมจริงๆแบบไม่ใช่แค่ภายนอกนะภายในเราเหมือนกันแบบใจเราด้วยรู้สึกว่าเราต้องไปให้เขาแบบด่าเราไม่ได้อะคือไม่ใช่ว่าเป็นนางงามห้ามติแต่หมายถึงว่าเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดไม่ใช่ว่าแบบอันนี้พร้อมแล้วหรอถึงกลับมาหรืออะไรเงี้ยคนที่ส่งเราอะเราก็ไม่อยากให้เขาเสียใจ เออคือเรามองถึงแบบคนข้างหลังของเราด้วย
มีภูมิคุ้มกันในระดับหนึ่งเลยนะจะบอกว่าถ้าเกิดว่ามาประกวดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
คนยังคงแบ่งงานแชร์งานแชร์อะไรกันอยู่เนาะ
ใช่ยังมีคุยยังมี say hello กันบ้างแบบไม่ได้ห่างหายกันไป
ใช่ใช่ไม่ได้หายไปใช่
มิตรภาพดีๆในเบื้องหลังอะ
มีเสียงอะไรอีกหลายอย่างมากอยู่ที่เรามองเลยว่าเราจะมองตรงไหนแล้วเราจะโฟกัสจุดไหนอย่างเงี้ยคือเราเลยโฟกัสที่กิจกรรมเพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข
ถือว่าอนาคตยังอีกไกลเนาะเพราะว่าเริ่มต้นตั้งแต่อายุยังน้อย
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
มันก็จะไปได้เรื่อยๆก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆเนาะเปิดโอกาสให้กับตัวเองเนาะ
มีอะไรจะฝากถึงคนที่สนใจอยากจะมาประกวด
อยากจะบอกทุกๆคนนะคะว่าอายุอ่ะไม่ใช่สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ความตั้งใจของเรามากกว่าแล้วก็อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้เพราะว่าถ้าเราคิดอ่ะเราก็จะไม่ได้ทำมันสักที
และนี่คือมิสแกรนด์เชียงใหม่
มอบมงให้อีกรอบค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะคะฟิวชั่นแอคเน่ค่ะ